สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องกรณีศึกษาเรื่องการทุจริตและการควบคุมภายในนะคะของบริษัท สตาร์คคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะคะ สารบัญนะคะ เริ่มด้วยบทนำนะคะ ต่อมาบทที่หนึ่งนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา บทที่สองนะคะ กรณีที่เกิดการทุจริตนะคะ บทที่สาม ผลกระทบการทุจริตนะคะ บทที่สี่ ข้อเสนอแนะแนวทางในการควบคุมและป้องกันค่ะ บทที่ห้าก็คือบทสรุปค่ะ บทนำนะคะ รายงานนี้เป็นกรณีศึกษาการสอบสวนและระบบควบคุมภายในนะคะของบริษัท สตาร์คคอร์ปอเรชั่น จำกัดนะคะ เพื่อดูว่าบริษัทนะคะมีการตรวจสอบและป้องกันการทุจริตอย่างไร รวมถึงประเมินว่าระบบการควบคุมที่ใช้นะคะมีประสิทธิภาพแค่ไหน จุดมุ่งหมายของรายงานนะคะก็คือช่วยให้ผู้ศึกษาเข้าใจปัญหาภายในองค์กร และเห็นความสำคัญของระบบควบคุมนะคะ และนำความรู้ไปใช้วิเคราะห์และแก้ปัญหาในสถานการณ์ธุรกิจจริงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ บทที่หนึ่งนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ความเป็นมานะคะ สตาร์คเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ผ่าน Backdoor Listing โดยการซื้อกิจการทีม G หรือว่าทีมกรุ๊ป และเปลี่ยนชื่อเป็น สตาร์ค นะคะ ทำธุรกิจผลิตสายไฟ สายเคเบิล และบริการวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เดิมนะคะ ได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุน แต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย พบความผิดปกติทางบัญชีนะคะ นำไปสู่การเปิดเผยการทุจริต เช่น ปลอมแปลงงบการเงิน หมุนเวียนเงินผิดปกติ และบันทึกรายได้เท็จนะคะ รวมถึงไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญต่อผู้ถือหุ้นค่ะ การสอบสวนนะคะ พบว่าการทุจริตในสตาร์คเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบนะคะ และมีผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ สร้างความเสียหายต่อการเงินของบริษัท และกระทบต่อผู้ถือหุ้น นักลงทุน และคู่ค้าอย่างรุนแรงนะคะ กรณีนี้เนี่ยทำให้สตาร์คนะคะเผชิญการเพิกถอนจากตลาดหลักทรัพย์นะคะ ถูกดำเนินคดีโดยกลตนะคะ และสูญเสียความน่าเชื่อถือในวงการธุรกิจค่ะ กรณีสตาร์คนะคะ เผยจุดอ่อนของธรรมาภิบาลนะคะ และการกำกับดูแลทำให้นักลงทุนนะคะ สูญเสียความเชื่อมั่นนะคะ กระทบตลาดทุนและภาพลักษณ์ของประเทศนะคะ พร้อมเป็นบทเรียนสำคัญนะคะ ในการปฏิรูประบบตรวจสอบและกฎหมายเพื่อป้องกันเหตุซ้ำนะคะ บทที่สองนะคะ กรณีที่เกิดการทุจริตค่ะ กรณีที่เกิดการทุจริตนะคะ บริษัทสตาร์คหรือสตาร์คนะคะ ประสบปัญหาทุจริตครั้งใหญ่นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยพบการปลอมแปลงรายงานบัญชีนะคะ บิดเบือนข้อมูลทางการเงิน ไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญนะคะ และหมุนเวียนเงินระหว่างบริษัทย่อยนะคะ เพื่อปกปิดฐานะที่แท้จริงของกิจการค่ะ รูปแบบการทุจริตนะคะ หนึ่ง การปลอมแปลงงบการเงินนะคะ บันทึกรายได้ปลอมนะคะ ด้วยการสร้างเอกสารและรายการเท็จนะคะ เพื่อให้ผลประกอบการดูดีเกินจริงนะคะ ดึงดูดนักลงทุนและทำให้ราคาหุ้นนะคะสูงขึ้น ทั้งที่ฐานะการเงินเนี่ยอ่อนแอ สอง นะคะ การหมุนเวียนเงินระหว่างบริษัทย่อยนะคะ โอนเงินซับซ้อนโดยไม่มีธุรกรรมจริงนะคะ เพื่อสร้างภาพว่าสภาพคล่องและกระแสเงินสดเนี่ยของบริษัทเนี่ยดีมาก สาม นะคะ การไม่เปิดเผยธุรกรรมที่เกี่ยวโยงกันนะคะ ทำธุรกิจกับบริษัทหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยไม่รายงานอย่างถูกต้องนะคะ ทำให้ข้อมูลทางการเงินเนี่ยบิดเบือน สี่ นะคะ การจัดทำงบล่าช้าและให้ข้อมูลเท็จนะคะ ก็คือเปิดเผยงบการเงินล่าช้า พร้อมให้ข้อมูลไม่ชัดเจนนะคะ ทำให้ความน่าเชื่อถือของนักลงทุนลดลงและตลาดทุนนะคะสับสนค่ะ พฤติกรรมที่เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายนะคะ หนึ่ง นะคะ บริษัทและผู้บริหารเนี่ยถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อกำหนดนะคะ ตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์นะคะ และตลาดหลักทรัพย์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องโปร่งใสและทันเวลาค่ะ สอง พฤติกรรมที่พบพบว่าเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนนะคะ เนื่องจากมีการบิดเบือนข้อมูลเพื่อหลอกลวงนักลงทุนและสาธารณะค่ะ สาม นะคะ การไม่เปิดเผยข้อมูลที่มีสาระสำคัญ และเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจลงทุนอย่างครบถ้วนนะคะ ถือเป็นการละเมิดกฎหมายนะคะ ที่เข้มงวดในตลาดทุนนะคะ สี่ นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีความผิดทางอาญานะคะ เกี่ยวกับการฟอกเงิน และการกระทำผิดอื่นๆนะคะ ที่อาจมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ ผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการทุจริตนะคะ หนึ่ง นะคะ ผู้บริหารระดับสูงนะคะ เช่น ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ นะคะ มีบทบาทสำคัญในการวางแผนและอนุมัติการปลอมแปลงข้อมูลทางบัญชีนะคะ สอง นะคะ คณะกรรมการนะคะ บริษัทบางรายนะคะ ที่เพิกเฉยนะคะ และไม่มีความเข้มเข้มแข็งในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทางการเงินค่ะ สาม นะคะ ผู้สอบบัญชีนะคะ ที่รับผิดชอบการตรวจสอบงบการเงินนะคะ อาจมีความบกพร่อง หรืออาจถูกชักจูงนะคะ ไม่ให้รายงานข้อบกพร่องค่ะ สี่ นะคะ ฝ่ายตรวจสอบภายในและเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำและบันทึกข้อมูลเท็จนะคะ รวมถึงการปกปิดฐานะเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจพบค่ะ ห้า นะคะ ผู้เกี่ยวข้องอื่นๆนะคะ ที่อาจมีส่วนช่วยเหลือนะคะ หรือว่ามีความรู้แต่ไม่รายงานเหตุการณ์ทุจริตค่ะ กลไกการทุจริตนะคะ หนึ่ง การตรวจสอบภายในที่ไม่เข้มงวดค่ะ แผนกตรวจสอบภายในนะคะ ไม่สามารถรายงานหรือว่าหยุดยั้งความผิดปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะท้อนถึงความอ่อนแอของโครงสร้างขององค์กรค่ะ สองนะคะ ความสัมพันธ์เชิงอำนาจของผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ ปิดบังข้อมูลจากกรรมการและผู้ตรวจสอบบัญชีได้ค่ะ สามนะคะ ความล้มเหลวของกรรมการอิสระนะคะ คณะกรรมการเนี่ยการตรวจสอบไม่ตั้งข้อสงสัยนะคะ หรือว่าดำเนินการสอบสวนทัน แม้มีสัญญาณเตือนหลายครั้งแล้ว การดำเนินการนะคะหลังเกิดเหตุนะคะ การสอบสวนและดำเนินคดีนะคะ กลตเนี่ยร่วมกับ ดี เอส ไอ นะคะ หรือว่าพวกปปปปงเนี่ยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรวจสอบสินทรัพย์และผู้บริหารและบริษัทนะคะ มีคำสั่งอายัดสินทรัพย์นะคะหลายรายการค่ะ พร้อมดำเนินคดีแพ่งและอาญาหลายข้อหาค่ะ ผลกระทบต่อหน่วยงานนะคะ ก็คือบริษัทการอสอบบัญชีเนี่ยถูกตั้งคำถามเรื่องมาตรฐานนะคะ ตรวจสอบและอาจจะถูกลงโทษโดยสภาวิชวิชาชีพบัญชีนะคะ ตลาดหลักทรัพย์ถูกวิจารณ์ ขาดกลไกเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับนักลงทุนด้วยค่ะ บทที่สามค่ะ ผลกระทบจากการทุจริตนะคะ กลไกการทุจริตนะคะ ต่อตัวบริษัทนะคะ บริษัทเนี่ยเสียหายทั้งชื่อเสียงนะคะ และถูกเพิกถอนจากตลาดหลักทรัพย์นะคะ ขาดโอกาสระดมทุนและเสี่ยงล้มละลายค่ะ ต่อนักลงทุนนะคะ นักลงทุนขาดทุนจากราคาหุ้นตกต่ำนะคะ รายย่อยเนี่ยสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมากนะคะ แล้วก็ความเชื่อมั่นในตลาดลงทุนเนี่ยลดลงค่ะ ต่อระบบตลาดไทยนะคะ เกิดความสงสัยในประสิทธิภาพการกำกับดูแลนะคะ และมาตรฐานการตรวจสอบบัญชี ทำให้นักลงทุนนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ไม่เชื่อมั่นค่ะ ต่อภาพลักษณ์ประเทศนะคะ ภาพลักษณ์ตลาดลงทุนไทยเนี่ยในระดับเวทีโลกเนี่ยลดลงนะคะ กระตุ้นให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายและการกำกับดูแลอย่างเร่งด่วนค่ะ ผลกระทบจากการทุจริตของบริษัทสตาร์คนะคะ มีความรุนแรงและกว้างขวางนะคะ หนึ่งนะคะ นักลงทุนรายย่อยเนี่ยสูญเงินลงทุนเนี่ยเกือบทั้งหมดนะคะ เนื่องจากราคาหุ้นลดลงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในที่สุดก็ถูกเพิกถอนค่ะ สองนะคะ กองทุนและนักลงทุนสถาบันนะคะ หลายกองทุนเนี่ยมีการลงทุนในสตาร์คทำให้มูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะ สามนะคะ ผู้ถือหุ้นกู้นะคะ บริษัทผิดนัดชำระหุ้นกู้นะคะ ทำให้ผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยได้รับความเสียหายค่ะ สี่นะคะ ความเชื่อมั่นในตลาดทุนไทยเนี่ยสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ และระบบการดูแลกำกับค่ะ สัญญาณเตือนที่ถูกมองข้ามนะคะ หนึ่งนะคะ การเติบโตที่ผิดปกติค่ะ รายได้และกำไรเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ โดยไม่สอดคล้องกับอุตสาหกรรมค่ะ สองนะคะ อัตรากำไรสูงผิดปกติค่ะ สตาร์คเนี่ยรายงานอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ และกำไรสุทธิที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมมากค่ะ สามนะคะ ความไม่สอดคล้องนะคะ บริษัทรายรายงานกำไรสูง แต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเนี่ยต่ำและติดลบค่ะ สี่นะคะ ลูกหนี้การค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ลูกหนี้การค้าเพิ่มนะคะ เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงกว่ารายได้นะคะ และมีระยะเวลาเก็บหนี้ที่ยาวนานผิดปกติค่ะ ห้า นะคะ การระดมทุนบ่อยครั้งนะคะ บริษัทนะคะมีการระดมทุนอย่างต่อเนื่องนะคะอ่าการทั้งการออกหุ้นอ่าเพิ่มทุนและการออกหุ้นกู้นะคะ แม้จะรายงานกำไรและอ่าเงินสดในมือจำนวนมากนะคะ หก นะคะ ผู้อ่าผู้ใช้สอบบัญชีเจ้าเดิมเนี่ยยาวนานต่อเนื่องนะคะ และเมื่อมีการเปลี่ยนผู้สอบบัญชีจึงได้รับรายงานผู้สอบบัญชีแบบมีเงื่อนไขนะคะ เจ็ด นะคะอ่าโครงสร้างธุรกิจที่ซับซ้อนนะคะ บริษัทอ่ารายย่อยเนี่ยและบริษัทร่วมอ่าจำนวนมากนะคะ รวมถึงมีธุรกรรมระหว่างกันที่ซับซ้อนค่ะ บทที่ สี่ นะคะ ข้อเสนอแนะ แนวทางในการควบคุมและป้องกันค่ะ ข้อเสนอแนะด้านการบริหารจัดการภายในองค์กรนะคะ หนึ่ง นะคะ ปรับปรุงระบบควบคุมภายในนะคะ ระบบเสริมการควบคุมภายใน การควบคุมภายในบัญชี และรายงานอย่างต่อเนื่องนะคะ กำหนดขั้นตอนอนุมัติที่ชัดเจน ให้ใช้กันแก้ไขย้อนหลัง และตรวจสอบเอกสารทุกฉบับเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ สอง นะคะ พัฒนาระบบบริหารความเสี่ยงขององค์กรนะคะ ควรพัฒนาระบบความเสี่ยงเนี่ย โดยการจัดตั้งคณะกรรมการที่มีอำนาจชัดเจนนะคะ วิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงในด้านการเงิน การจัดซื้อ และการลงทุนนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายล่วงหน้าค่ะ สาม นะคะ สร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะ ที่ยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะ โดยอ่าซื่อสัตย์นะคะ โปร่งใส รับผิดชอบนะคะ ด้วยการอบรมจริยธรรมอ่าและนำหลักธรรมาภิบาลเนี่ยอ่าสู่การบริหาร และประเมินพฤติกรรมผู้บริหารและพนักงานควบคู่กับผลงานค่ะ สี่ นะคะ ปรับโครงสร้างอำนาจการบริหารนะคะ กำหนดบทบาทนะคะ และหน้าที่ของฝ่ายบริหารคณะกรรมการ และหน่วยงานตรวจสอบให้ชัดเจนนะคะ เพื่อลดความอ่าซ้ำซ้อนนะคะ และป้องกันการปกปิดข้อมูล หรือใช้อำนาจเกินขอบเขตค่ะ ห้า นะคะ ยกระดับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะคะอ่าให้หน่วยงานตรวจสอบภายในเนี่ยมีอิสระและรายงานตรงต่อคณะกรรมการตรวจสอบนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบพบพฤติกรรมผิดปกติค่ะ ข้อเสนอแนะด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะคะ หนึ่ง นะคะ เสริมบทบาทคณะกรรมการตรวจสอบนะคะ โดยคัดเลือกบุคคลภายนอกนะคะ ที่มีความรู้ด้านการเงิน บัญชี กฎหมายนะคะ และไร้ผลประโยชน์อ่าซับซ้อนนะคะ พร้อมกำหนดอำนาจนะคะ การสอบสวนเชิงลึกในประเด็นที่น่าสงสัยค่ะ สอง นะคะ เร่งดำเนินคดีกับผู้ทะอ่ากระทำผิดนะคะ และเปิดเผยความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อแสดงความจริงจังในการจัดการทุจริตและสร้างบรรทัดฐานใหม่ค่ะ สาม นะคะ สนับสนุนการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานรัฐนะคะ เช่น กรมสรรพากรนะคะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สตงนะคะ และกลตนะคะ เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมของบริษัทนะคะ เช่นอ่าบัญชีเท็จ การโยกย้ายเงิน หรือว่าเลี่ยงภาษีนั่นเองค่ะ บทที่ ห้า นะคะ บทสรุปค่ะ บทสรุปนะคะ กรณีทุจริตของบริษัทสตาร์คเนี่ยสะท้อนปัญหาการกำกับดูแลกิจการที่ล้มเหลวนะคะทั้งการบิดเบือนองบการเงินนะคะ การปกปิดข้อมูลนะคะ ส่งผลกระทบต่อผู้ลงทุนและความเชื่อมั่นนะคะ ตลาดทุนไทย เหตุการณ์นี้นะคะชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นนะคะในการปฏิรูปธรรมาภิบาลนะคะเสริมระบบสอบสวนนะคะและสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะที่โปร่งใสนะคะเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำในอนาคตค่ะ ดิฉันนางสาวธันยภัทร์ ธีรชาติธนาศิลป์ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ